สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาพบกับคุณครูฟิล์ม วันนี้ครูฟิล์มจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดวิชา เรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ที่สิบนะคะ เปิดมาหน้าที่สิบเลย หน้าที่สิบจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับช่วยกันดูแลบ้าน ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะจากจากภาพบุคคลในครอบครัวนะคะ ไปหาภาพบ้านแล้วคัดคำตามรอยปะเลยค่ะ เด็กผู้หญิงกำลังเช็ดโต๊ะอยู่ เด็กๆลากเส้นมาเลยนะคะต่อไปคุณแม่กำลังถูพื้น เด็กๆลากเส้นมาเลยค่ะ ตามรอยปะเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นภาพ เด็กผู้ชายกำลังกวาดบ้าน คุณพ่อกำลังเช็ดกระจก แล้วเราก็เขียนคำว่าบ้านตามรอยปะเลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ เปิดไปหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ หน้าที่ สี่สิบหก จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาเซียนที่เราเรียนไปแล้วนะคะ มาดูกันนี่ก็คือธงชาติประเทศไทย เด็กๆพูดตามคุณครูนะ ธงชาติประเทศไทย นี่ก็คือธงชาติประเทศลาวนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะ ธงชาติประเทศลาว โอเคค่ะ ต่อไปให้เด็กๆสังเกตภาพธงชาตินะคะ แล้วขีดเส้นทับ ภาพธงชาติที่มีภาพเหมือนด้านบน มาดูกัน มีธงชาติไทยกับธงชาติลาว ให้เด็กๆขีดทับเลยนะ มีตรงไหนบ้างนะ ช่วยกันสังเกตนะคะ นี่คือธงชาติประเทศไทย ส่วนนี่คือธงชาติประเทศลาว เสร็จกันหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ หน้าที่ สี่สิบเจ็ด จะเป็นธงชาติประเทศเพื่อนบ้าน ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะแล้วระบายสี ภาพธงชาติให้สมบูรณ์นะคะ เด็กๆสังเกตดู ธงชาติของประเทศเมียนมาหรือว่าประเทศพม่านั่นเองค่ะ จะมีมีสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีแดง ให้เด็กๆระบายตามเลยนะคะ ส่วนภาพที่สองจะเป็นภาพของธงชาติประเทศเวียดนาม ธงชาติประเทศเวียดนาม พื้นจะเป็นสีแดงแล้วก็มีดาวสีเหลืองตรงกลางนะคะ ให้เด็กๆระบายเลยค่ะ เมื่อระบายเสร็จแล้วให้เด็กๆเก็บวัสดุอุปกรณ์ลงให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้ครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
I would be nothing without you.
ย